เคล็ดลับเงียบๆที่เปลี่ยนอนาคตลูกคุณได้ค่ะครูเก๋MoneyMom นะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะทำไมครอบครัวที่ร่ำรวยบางครอบครัวเนี่ยเขาสามารถส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นได้ในขณะที่ครอบครัวที่มั่งคั่งบางครอบครัวเนี่ยมันทำไม่ได้ค่ะ ความลับมันอยู่ที่วิธีคิดเรื่องเงินที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กค่ะ ครอบครัวที่ร่ำรวยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสอนทักษะเรื่องเงินให้กับลูกตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องการหาเงินการออมเงินหรือว่าการทำให้เงินเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ในขณะที่ครอบครัวทั่วๆไปค่ะ ก็จะถูกสอนแค่ว่าเราต้องขยันนะเก็บออมนะ เก็บออมนะ แต่ไม่รู้เลยว่าจะทำเอาเงินนั้นน่ะไปต่อเงินยังไงทำเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง มันต่างกันที่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การสอนเด็กเนี่ยต่ำกว่าอายุสิบขวบเนี่ยเราสามารถเริ่มสอนได้ตั้งแต่ว่าเงินเนี่ยมันสามารถทำงานแทนเราได้นะ ไม่ใช่ว่าเราทำงานเพื่อเงินเงินก็สามารถทำงานให้เราได้ หรือว่าสองเนี่ยเงินเนี่ยเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี มันจะมีระยะเวลาทำให้เงินเนี่ยงอกเงยเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสามค่ะ การใช้เงินอย่างชาญฉลาดใช้เงินอย่างคุ้มค่าเป็นสิ่งที่เราสามารถสอนเด็กต่ำกว่าสิบขวบได้เช่นกัน แล้วก็ข้อสี่ค่ะ เราสามารถสอนให้เขารู้จักหารายได้เล็กๆน้อยๆตามความสามารถของตัวเองได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีหรือว่าจำนวนเงินในกระเป๋ามันอยู่ที่วิธีคิดนั่นเอง ซึ่งนั่นเป็นข่าวดีสำหรับทุกครอบครัวค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสามารถสอนวิธีคิดเรื่องการเงินลูกได้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะสอนลูกเรื่องการเงินยังไงดี เริ่มต้นยังไงดี ครูเก๋มีอีบุ๊กค่ะ ที่เป็นคู่มือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการสอนลูกให้ฉลาดทางการเงินค่ะ ทุกอันเนี่ยจะเป็นบทเรียนง่ายๆ แต่ใช้ได้จริง สามารถปลูกฝังลูกผ่านกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่ครูเก๋มีตัวอย่างให้แล้วในอีบุ๊กค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะมันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องการเงินปลูกฝัง และมีความรับผิดชอบทางการเงินตั้งแต่เด็กค่ะ ใครสนใจสามารถทัก inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋MoneyMom ด้วยค่ะ